สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงมรกต ศรีปัญญา อยู่ชั้นมัธยมศึกษา 1/2 เลขที่ 21 ค่ะ วันนี้จะมานำเสนอเรื่องการนับเวลาแบบสุริยคติและจันทรคติ ช่วงเวลาขึ้นมืดสนิท และจะมองเห็นดวงจันทร์สว่างขึ้นจนกระทั่งเต็มดวง ทั้งหมด 15 วัน โดยนับตั้งแต่ขึ้น 1 ค่ำจนถึง 15 ค่ำ ช่วงแรมตั้งแต่หลังจากดวงจันทร์เต็มดวงและค่อยๆมองเห็นดวงจันทร์มืดลง จะมองเห็นดวงจันทร์มืดเต็มดวง ซึ่งกินไปเวลา 15 วัน โดยนับแรม 1 ค่ำจนถึงแรม 15 ค่ำ จะเรียกง่ายๆว่าเดือนอ้าย เดือนอี้ ถึงเดือน 12 การมองดวงจันทร์จะเรียกแบบนี้ว่าแรมขึ้นจะนับด้านซ้าย วันแรมจะนับด้านขวา จบค่ะ